จะดีกว่าไหมคะถ้าเรามีตัวช่วยที่ดูแลผิวได้เหมือนสปา แต่ว่าเราทำเองง่ายๆ ได้ที่บ้านค่ะ อย่างเอดูแลผิวด้วยนี่เลยค่ะ ก้อนนี้ De Roze Luxury Soap and Spa
ช่วงเนี้ยชอบผิวตัวเองมากค่ะ เพราะว่าเอนะคะใช้สบู่ก้อนนี้เลย เป็นสบู่เลือดมังกรที่หอมมาก หอมไม่เหมือนสบู่ตัวอื่นที่เคยใช้มานะคะ และที่สำคัญสบู่ตัวนี้ต่างจากสบู่ก้อนทั่วๆไปที่เอเคยใช้ เพราะว่าล้างแล้วหน้าไม่แห้งตึง และที่สำคัญมีส่วนผสมของต้นเลือดมังกรอยู่เยอะมากๆเลยค่ะ
สบู่ที่มีส่วนผสมของต้นเลือดมังกรที่ได้ขึ้นชื่อเลยนะคะในเรื่องของการชะลอริ้วรอย และช่วยต้านอนุมูลอิสระลดรอยดำรอยแดงจากสิว กระชับรูขุมขน ฟื้นฟูและกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน ยกกระชับผิวหน้า สบู่ก้อนนี้เป็นสบู่ที่ฟองหนานุ่มมากๆเลย และมีกลิ่นหอมที่เป็นเอกลักษณ์ และนอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากธรรมชาติอื่นๆอีกมากมาย เคล็ดลับในการใช้เพื่อให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุดนะคะ คือการฟอกทิ้งไว้ 3-5 นาทีแล้วค่อยล้างออกนะคะ ใช้มายังไม่ทันหมดก้อนเลยค่ะ ก็สัมผัสได้แล้วค่ะว่าผิวหน้าดีขึ้นอย่างชัดเจน อย่างเงี้ยจะไม่ให้รักได้ยังไงล่ะคะ
หลังล้างรู้สึกแบบชอบมากๆเลยนะคะ อย่างแรกคือกลิ่นที่มันติดผิวหน้าของเราค่ะ คือมันหอมสดชื่นมากๆ และที่สำคัญหลังล้างหน้าผิวเนี่ยไม่เอียดแน่นอน ไม่เหมือนสบู่ตัวก่อนๆที่เอเคยใช้ อันนี้คือปลื้มมากจริงๆนะคะ และที่สำคัญคือมันได้ผิวที่กระกับฝ้านะคะ มันจางลงแบบชัดเจนค่ะ ริ้วรอยบริเวณรอบดวงตานะคะ ที่เขาเรียกว่าตีนกา และผิวใต้ตาที่มันเคยแห้ง ตอนเนี้ยมันชุ่มชื้น ชุ่มฉ่ำขึ้นมากเลยค่ะ ผิวดีขึ้นได้จริงๆ เพราะสบู่ก้อนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นใครที่กำลังตามหาสบู่ดีๆสักก้อนหนึ่งนะคะ แต่ยังไม่เจอที่ถูกใจลองสบู่ De Rose ก้อนนี้เลยนะคะ เอ confirm ค่ะว่าใช้ดีมากๆ